เ cie. ม็ดข้าวดีนะครับที่ลอยเยอะแยะมากมายนะครับโอ้ดินก็หล่มดีเนาะนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือมีแต่นนเม็ดข้าวด well ีข้าวเด้งนะคะเนี่ยครับคือมันลอยข้ามาหมดแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะมาหาศาลมากที่ลอยขึ้นมาสวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงน,นะครับมาอยู่ที่อำเภอสีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับมาช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีน,นะครับที่แปลงนาของคุณลุงอะไรครับชุบครับคุณลุงชุบนะครับที่มีปัญหาข้าวดีมาหลายรุ่นนะครับเก็บ เกี่ยวผลผลิตก็ขาดทุนนะครับค่ันี้ลุงก็เลยลองใช้ตองแปดนะครับคู่ตองแปดของเรามาลองหมักได้เจ็ดวันแล้วก็ได้ย่ำไปสองรอบรอบนี้มาอุ้มนะครับค่ะลุงเห็นผลงานอะไรบ้างครับในระหว่างการหมักมาฟางเปื่อยดีครับฟางเปื่อยดีนะครับแล้วก็เม็ดเป็นน้ำนมเม็ดเป็นน้ำนมครับอันนี้อะลุงพิสูจน์หน่อยจ้ะพิสูจน์หน่อยครับว่าเม็ดเขาดีนะครับที่เราเยอะแยะมากมายนะครับอ้ดินก็หล่มดีเนาะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือมีแต่เม็ดข้าวดิบข้าวเด้นนะคะคือมันลอยขึ้นมาหมดแล้วมันเยอะมากเลยอมหาสารมากที่ลอยขึ้นมานี่นะครับเป็นน้ำนมหมดแล้วน้ำนมนะครับนี่คือผลงานแค่เจ็ดวันนะคะทุกคนคแล้วดูนะครับหลังจากที่ลุงย่ำไปเมื่อเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่ครับนานนี่คุณคุณดูดูการลอยของเมล็ดข้าวที่โดนย่อยนะครับนี่เราเดินมาตั้งแต่ทางนู้นเลยนะ เห็นรอยแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะเยอะแยะเลยนี่คะ่ะรอยเต็มไปหมดเลยดูนี่ครับเป็นน้านมหมดเลยครับนี่เหลวเลยครับไหนคะนี่ครับอ๋อเป็นน้านมเละแบบนี้เลยใช่เหลวเป็นน้านมอย่างนี้ไม่เหลือแล้วนะเข้าดีดอย่างนี้ไม่เหลือแล้วเนาะใช่เป็นน้ำนมเป็นไอติมขนาดนี้นะลุงลุงเห็นความแตกต่างเป็นไงครับดินดินเละไหมครับดินเละดีครับฟางเน่าอ๋อเละเลยนะคเปื่อยยุ่ยเลยนะ เละหมดเลยโอ้ยดูดูดูข้าวตีสิคะมันลอยมันอยเยอะมากทุกรุ่นคุณลุงเห็นรอยขนาดนี้ไหมครับพวกแฝดนะครับไม่เคยครับไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เคยเห็นรอยนะครับนี่คือผลงานของตองแปดเท่านั้นนะคะเป็นนมนี่ดูบีบมาทุกเม็ดอ่าบีบมาทุกเม็ดเป็นนนมขาวเลยนะครับเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะเห็นไหมครับเป็นน้ำนมขาวเลยนะครับคือที่ลอยมาจากชั้นใต้ดินนะคะที่โดนรถเราย่ำขึ้นมา คือน้ำยาของเราไปทำไปทาลายแล้วใช่ไปโดนทำลายแล้วก็เกิดอาการเน่าแล้วก็ลอยขึ้นมาอ่าถามความประทับใจของคุณลุงคุณลุงมีความประทับใจยังไงมั้งครับที่เห็นเม็ดแกบลอยขนาดนี้ประทับใจมากครับเราฟางเปื่อยดีครับฟางเปื่อยดีนะครับคิดว่าเข้าดีจะฆ่าได้จะได้ไหมครับคงจะได้ครับได้นะครับ คง<จ>ไม่รอดแน่ๆเข้าดีเท่าไรเดี๋ยวเรามาดูกันตอนข้าวได้เดือนฝ่าหน้าลงนะเดีเรามาดูกัน,เป,น,เ,ปนเป็นแปลงนะครับอดูแล้วก็แปลงนาใครนะครับที่อยู่ในเขตอยู่ตรงไหนลงตรงนี้หนองสนมูสิบสามหนองสนมก็จะเลี้ยงนะหนองสนมูสิบสามนะครับอ,อยากดูแปลงนานะครับตัวคู่หูตองแปดของเรานะครับมาลงแปลงนาที่สุโขทัยขอเชิญนะคะขอเชิญครับ มาชมผลงานได้เลยค่ะครับนะคะกําจัดข้าวดีดข้าวเด้งยาวัชพืชนะคะตรงนี้นี่คือผลที่ได้นะคะข้าวดีดไม่เหลือแน่ๆค่ะงานนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ